สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ
กุ้งนะครับเด้อกุ้งกุ้ง
<laughs> เมื่อวานเฮ็ดปลาแห้งครับปลาแดดเดียว เทสแล้วก็แซ่บดีครับ แต่ว่ามื้อนี้
จัดการกุ้ง
มีอาหารพิเศษนะครับ จาก
เด็ดมากครับ
ไอ้ชายผมนะครับ เอามา
แล้วครับท่าน
เมื่อวานว่าเนื้อมันอืดท้องมานะ
อืม
มื้อนี้ก็เลยหากุ้งมาให้ครับ กุ้งแดนซ์ <laughs> กุ้งเต้นกุ้งเต้นโอ้ งามอีหลี ปวน
สาธุ
อันนี้ต้อง ใส่เอานะครับ ใส่วิธีเฮ็ดจั่งใดก่อน เอาใส่บังเนาะ อืมไปสอนก็สิบ่ได้ดอกนะต้องใส่บังให้กุ้งมันไต่เข้ามาในบังเอา นะครับ สิได้แบบสะอาดนะ ล้างดีๆซะแล้วก็ เรียบร้อยครับสิยำสิขัวสิหยังก็ว่าไป ครับเดี๋ยวเห็นแล้วสิเอาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ยั่วน้ำลายตอนเช้านะครับ <laughs> สิบห้าองศา ร้อยเอ็ดตอนนี้